สวัสดีครับผมพบกับช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาด Family นะครับมื้อนี้สิพาพี่น้องมาทดสอบว่าวเด้อครับเด้อนะครับว่าวที่มาทดสอบนี่ครับนี่ว่าวนี่ว่าววงเดือนนะครับวงเดือนหนึ่งร้อยหกสิบเส้นนะครับนี่วงเดือนหนึ่งร้อยสิบเส้นจุฬากาล้านหนึ่งร้อยแปดสิบเส้นครับแล้วก็ว่าวจุฬากาล้านสองเมตรครับสามโต้นะครับมื้อนี้ถ้าเบิ่งว่ามันสิขึ้นหรือบ่ขึ้นจังใดสิตั้งขึ้นลมกะกำลังมาครับแต่ว่ามันสิมาโดนปานใดก็บ่ฮู้ครับกาสิฟ้าวดึงขึ้นครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องผักกาดน้องข้าวหอมนำเด้อครับเด้ออ่าครับเดี๋ยวสิดึงขึ้นครับเฮ้สนูมันใบใหญ่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องผักกาดเด้อครับน้องข้าวหอมเด้อครับเด้อสนูดังบ่ค่อยดีว่ะลมเบาครับลมยามเที่ยงครับประมาณเที่ยงครับตอนนี้เข้าไปละลมกับมาม่าให้หายครับลมยามเที่ยงเนาะมื้อเช้าของมันมีลมแต่ว่ามื้อเช้ามันปล่อยว่าวอันนั้นมันก็เลยผิดท่าไปนิดนึงครับก็เลยได้ได้แก้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อขึ้นไปตรงหัวเลยครับบัดนี้ เดี๋ยวเอียงมาทางพี่เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อครับเด้อ Subscribe นะเด้อ ลมคือบ่มีเนาะบัดนี้ลมมาลมช่วงเที่ยงมันก็หมดเลยครับมันบ่คือลมช่วงเช้าเนาะ มาเป็นบางบาท ฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อว่าวกลับไปตั้งใดจะไปจากตอนเขาไปในกรง ย้ายบ้านผูกแล้วครับ พูน อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องผักกาดหน่อยเด้อครับน้องข้าวหอมหน่อยเด้อ ลมยามเที่ยงครับมันก็เบ้าเลยครับ แต่ว่าขึ้นงามครับ ขึ้นสวยอยู่ครับแต่ว่าว่าอยากสิปีกอ่อนไปจังหน่อยมันอาจจะสู้ลมแห้งบ่ได้ ลมตอนนี้เขาว่ายี่สิบกว่า แต่ว่ามันบ่เสมอเด้ลมยี่สิบกว่าอยู่ นะครับอุ้ย เบิ่งแอปก่อน ว้ายลมสิบแปดครับ สิบแปดสิบเก้าแล้ว ลมบ่เสมอครับ แต่ว่าว่าวก็อยู่ไกลขึ้นได้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เลยเด้อครับเด้อ เดี๋ยวไทยอันนี้ก่อน ว่าววงเดือนครับว่าววงเดือน ว่าววงเดือนครับร้อยหกสิบขึ้นแล้วนะครับ สวยงามครับ แต่ว่าลมไม่แรงครับทำให้สนูไม่ค่อยดังครับ โอเคครับสวัสดีครับ ฝากกดไลค์เด้อขึ้นสูงขั้นแห้งบัดนี้ ลมก็เออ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  เดี๋ยวมาเดี๋ยวหายเดี๋ยวมาเดี๋ยวหาย ลมยามเที่ยงเนาะหมดล่ะหมดแล้ว ดีได้แล่นขึ้นล่ะนะครับแล่นขึ้นแล้ว อ้าวลงแล้วลงแล้วลมหมด ลมหมด บ่ลงดอกครับขึ้นไปใหม่ เดี๋ยว พบกับหน้าผู้เว้านะครับเพราะว่าลมมันหมดแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับล่มเมื่อแล้วครับพี่น้องว่าวกับพ่อส่งโตอยู่ได้ซื่อๆไหมครับ ล่มมันเมิดแล้ว เดี๋ยวมื้อหลังมีล่มเสียมาแลนโชว์พี่น้องใหม่อีกเนาะ ล่มเมิดแล้ว ธนูก็ดังเป็นบางบาทบ่ดังเป็นบางบาทครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องผักกาดและข้าวหอมด้วยครับ มื้อนี้ก็ฮ้อนแล้วครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับบ๊ายบายธกสครับบ๊ายบายธกสครับบ๊ายบายธกสครับ สวัสดีครับผม